สวัสดีนะครับพบกันในคลิปกับ BKK Smart Car Thailand ที่เอโทมันดิฟนะครับวันนี้จะมารีวิวคันนี้เป็น W204 นะครับลูกค้ามาทำรีโมทเพิ่ม 2 ตัวเป็นทรงใหม่แบบนี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนระบบเป็นระบบ Keyless Go Walk Away แล้วก็เป็นระบบปุ่มสตาร์ทนะครับผมระบบ Keyless Go Walk Away เมื่อเราเดินกลับไปที่รถเราจะปลดล็อกเองอัตโนมัตินะครับเห็นไหมฮะเขาจะมี ไฟกระพริบแจ้งเตือนตรงนี้นะฮะ ตัวนี้กระจกยังไม่พับนะครับผมยังเป็นตัวเก่าอยู่เมื่อเราเดินห่างจากรถไปเขาจะล็อกเองอัตโนมัติป้องกันการลืมล็อกรถนะครับ เราห่างประมาณนี้ 3-5 เมตรเขาก็ เห็นไหมฮะอันนี้ล็อกแล้ว กลับไปก็จะปลดล็อก ประมาณนี้นะครับผม มาดูระบบภายในรถนะครับผมภายในรถก็จะเปลี่ยนจากระบบกุญแจสตาร์ทแบบเดิมนะครับจะต้องเสียบแล้วก็บิดสตาร์ทแล้วก็ล็อกคลายล็อกด้วยตัวเองก่อนจะเข้ารถนะครับผมก็กลายมาเป็นระบบตัว push start นะครับผม ก็จะได้ปุ่มตรงนี้เป็นตัวตรงรุ่นของเขาเลยนะครับผมปลั๊กตรงรุ่นทุกอย่างเป็นระบบ OEM ติดต่อกันสื่อสารผ่านระบบ CAN bus นะครับผมก็จะเหมือนกับรถรุ่นใหม่นะครับผมเราเข้ามาในรถเราสามารถเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลย ประมาณนี้นะครับดู ฟังก์ชันก็จะเหมือนกับรถ push start ทั่วๆไปนะครับผมเมื่อเราสั่งสตาร์ทแล้วเราสามารถ ใช้ระบบไฟฟ้าภายในรถได้ทั้งหมดนะครับกระจกขึ้นลงทุกอย่าง เป็นฟังก์ชันเดิมๆทั้งหมด ระบบตัว Keyless Go Walk Away นะครับผมเขาจะออกแบบมา ให้ทำงานกรณีถ้าเกิดเรากลับมาที่รถแล้วก็รีโมทอยู่ในรถนะครับถึงจะสตาร์ทได้ถ้ารีโมทไม่เข้ามาในรถรถจะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับผมก็ตัดปัญหาเรื่องระบบกุญแจเดิมที่ต้องมาไขเสียบสตาร์ทนะครับผม เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอย่างอื่นของเขานะครับผม ระบบตัว Keyless Go Walk Away เขาให้ความสะดวกสบายในการ ใช้อิสระขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่อันนี้ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับผมเราสามารถล็อกรถได้เห็นไหมฮะสามารถล็อกคลายล็อกได้ แล้วก็เปิดฝาท้ายได้ ข้อดีของเขาคือเมื่อเรามีบุตรหลานอยู่ในรถนะครับผมเราก็สามารถเปิดแอร์ให้เขา ภายในรถแล้วก็เราก็ล็อกรถจากภายนอก กลับมาแล้วก็แค่กดคลายล็อกเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอย่างอื่นภายนอกนะครับว่าระบบตัว Keyless Go Walk Away เขาให้ระบบอะไรมาบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตดับรถก่อนนะครับผมเหยียบเบรกนะครับหรือไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้ก็สามารถดับได้นะครับ กรณีถ้ารถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P นะครับผมสามารถดับรถได้เลยเป็นฟังก์ชันในรถตัวท็อปทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันระบบ Keyless Go Walk Away นะครับว่าเขาทำงานอย่างอื่นมีอะไรบ้าง รีโมทก็สามารถใช้งานระบบ manual ได้นะครับผมสามารถล็อก คลายล็อก ผ่านตัวรีโมทแล้วก็เปิดฝาท้ายก็เหมือนเดิมนะครับผม ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของเขาคือเขาสามารถสตาร์ทในระยะไกลได้ เดี๋ยวผมจะล็อกรถดูให้ดูนะฮะ กระจกเขาจะมีการหน่วงแล้วก็ปิดให้ กรณีถ้าเราเปิดกระจกทิ้งเอาไว้ แล้วก็เดินห่างจากตัวรถไป เขาจะล็อกรถให้เราเองอัตโนมัติ ป้องกันเราลืมล็อกรถ ห่างไปประมาณ 3-5 เมตร นี่ก็ล็อกแล้วนะฮะ มีไฟกระพริบแล้วเห็นไหมฮะ ฟังก์ชันเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือรีโมทสามารถสั่งสตาร์ทในระยะไกลได้นะครับ ประมาณ 20-30 เมตรโดยการกดคลายล็อกแล้วก็กดล็อกค้างไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เข้าโหมดสตาร์ทรถ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับผม พร้อมกับเปิดระบบ Air Condition ให้ แอร์เย็นฉ่ำๆภายในรถเลยนะครับผม รถยังล็อกอยู่นะครับขณะที่เราสตาร์ทรถ ระบบ Security ก็ยังอยู่ครบครันนะครับผม เมื่อเรากลับไปที่รถ รถเขาก็จะปลดล็อกอัตโนมัติให้เอง เห็นไหมฮะ เด้งปลดล็อกให้แล้ว โอเค สามารถสั่งสตาร์ทได้ สั่งดับได้นะครับ ผ่านตัวรีโมทนะครับผม สั่งดับก็แค่กดตัวล็อกค้าง โอเคนะครับ ก็ได้ความสะดวกสบายเกี่ยวกับการพกพารีโมทไม่ต้องล้วงหารีโมทมานั่งเสียบบิดสตาร์ทอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็รีวิวสั้นๆไว้นะครับผมกับ W204 คันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ